การปิดถนนวงศ์สว่าง ปัญหาที่ทุกคนเกี่ยวข้องแต่น้อยคนคาดคิดได้ ใครบ้างที่จะได้รับผลกระทบจากการปิดถนนวงศ์สว่าง สอง วันหยุดเสาร์อาทิตย์ และทำไมเราถึงต้องเลี่ยงเส้นทางนี้อย่างจำเป็น นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ก่อนที่จะออกเดินทางในช่วงเวลานี้ ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้กรุงเทพจะเผชิญกับการปิดเบี่ยงจราจรชั่วคราวบนถนนวงศ์สว่างขาออกช่วงทางลงสะพานข้ามแยกวงศ์สว่างมุ่งหน้าสะพานพระราม เจ็ด ซึ่งจะส่งผลต่อผู้ใช้ทางในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม หกสิบแปด ถึง สิบสองนาฬิกาวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม หกสิบแปด โดยเฉพาะการปิดถนนนี้จะทำให้เหลือเพียงช่องทางจราจรหนึ่งช่องทางซ้ายเท่านั้น ซึ่งอาจทำให้เกิดความตีนเปียกตีนเปียกในการเดินทางของคุณ แต่ทำไมเราถึงต้องปิดถนนนี้ คำถามนี้อาจทำให้หลายคนกำลังการการปิดถนนนี้เกิดจากงานก่อสร้างหรือซ่อมแซมที่จำเป็นต้องทำในช่วงเวลานี้เพื่อความปลอดภัย และความสะดวกสบายของผู้ใช้ทางในอนาคต แต่ในทางกลับกันการปิดถนนนี้ก็สร้างความไม่สะดวกให้กับผู้ใช้ทางในช่วงเวลานี้อย่างแน่นอน แล้วเราควรทำอย่างไร การวางแผนการเดินทางล่วงหน้าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดคุณควรตรวจสอบเส้นทาง และเลือกทางเลือกที่เหมาะสมก่อนออกเดินทางหากไม่จำเป็นควรหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ ในช่วงเวลาที่กำหนดไว้เพื่อป้องกันความตีนเปียกตีนเปียก และความไม่สะดวกในการเดินทาง คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่าการปิดถนนเพื่อก่อสร้างหรือซ่อมแซมเป็นเรื่องจำเป็นหรือไม่ หรือคุณมีวิธีอื่น ในการแก้ปัญหานี้ที่สามารถลดความไม่สะดวกให้กับผู้ใช้ทางได้มากขึ้น ขอเชิญชวนให้คุณแสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเพิ่มเติม